อุ้ยชัดแล้วอะ
เอาใหม่เอาใหม่
ไอติม
ในเนื้อ
เนื้อ
อืม
ผัก
ผัก
เฟรนช์ฟราย
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ไง
เบอร์เกอร์ น้ำ
โจไต
แฮม
ชีสอะชีสชีสอยู่ไหน
ชีส
นักเก็ตนักเก็ต
นักเก็ต นักเก็ต
โค้กเอ้ยโค้กโค้ก
น้
น้ำ
นักเก็ต
โจไต
ต
ตกใจ
ตใจ ตาโตด
น้ำพุ
แตงกวา
อากา